สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบอนสี En Joy และไม้ด่างนะคะ ที่สวนบอนสีของ En Joy เองนะคะ ก็จะมีไม้สวยๆอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้นะคะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้อโกนิมานะคะ ไม้มงคลชื่อว่าเงินเต็มบ้านนะคะเพื่อนๆนี่เป็นไม้มงคลชื่อ ชื่อเพราะไหมคะนี่ ชื่อเพราะไหม ชื่อนะคะเป็นไม้มงคลเลย ชื่อเงินเต็มบ้านนะคะ ใครปลูกแล้วก็จะมีโชคมีลาภเงินจะได้ไหลมาเทมานะคะ แล้วก็เงินจะได้ เงินจะได้เต็มกระเป๋าเต็มบ้านเหมือนต้นไม้นะคะ คนไหนปลูกไว้ก็จะเป็น
มีเงินมีทอง
สิริมงคลนะคะสิริมงคลของบ้านของเรานะคะ นี่ดูใบนะคะ ใบสวยงามมากใบสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ใบเงานะคะ ใบเงาเลย จะมีใบสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีความด่างนะคะ มันจะจะเงานะคะ ส่วนต้นลำต้นนะคะ นี่ลำต้นก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีเป็นฟอร์มกอนะคะ มีประมาณสามสี่ต้น ตรงนี้เราสามารถไปทำจำนวนได้นะคะ เราสามารถที่จะไปหักแล้วก็ไปเพาะ นะคะ ไปทำจำนวนได้ด้วยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย นี่เงินเต็มบ้านของเรา นี่สวยงามมากเลย นี่นะคะ เป็นทรงเตี้ยนะคะ เป็นทรงเตี้ยไม่สูงนะคะ เอาเป็นเอาไปวางตกแต่งบ้านนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่